สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ยายชวนเพื่อนๆมา เข้าครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายจะชวนเพื่อนๆมาทำผัดพริกไก่ค่ะ ก็เหมือนผัดกะเพรานี่แหละค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าเราไม่ใส่กะเพรา ก็ใส่แค่พริกนะคะเพื่อนๆ ตำพริกก็เหมือนตำพริกกะเพราเลยค่ะ ยายก็จะมีไก่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็มี หอมใหญ่ แล้วก็มีถั่วฝักยาวนะคะ ที่ใส่ แล้วก็ พริกผัดกะเพรานี่นะคะ วันนี้อยากกินเผ็ดๆ ก็เลยทำนะคะ นี่ค่ะพริกเสร็จแล้ว เห็นเนาะ อยากกินเผ็ดๆ เดี๋ยวเรามาผัดกันเลยค่ะเพื่อนๆ ส่วนผสมของยายที่ยายใช้มีน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็มี อันนี้เนื้อไก่ผงรสดีรสไก่ แล้วก็มีซอสปรุงรสแม็กกี้นะคะเพื่อนๆ มีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวมา ผัดด้วยกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ เอาพริกของเราลงเลยค่ะ ผัดพริกให้หอมนะคะ แล้วก็ใส่ไก่ค่ะ ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ อันนี้ยายผัดเยอะหน่อยเพราะว่า พรุ่งนี้ทำงานค่ะเพื่อนๆ ก็ผัดไปกินพรุ่งนี้ด้วยนะคะ พรุ่งนี้กลับมาก็คือไม่ต้องทำกับข้าว ช่วงนี้นะคะเพื่อนๆยายก็จะปรุงรสค่ะ ใส่รสดี1ช้อน น้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอยก็ประมาณช้อนครึ่งนะคะเพื่อนๆแล้วแต่ใครชอบ พอยายใส่รสดีลงไปแล้วถ้าใส่น้ำมันหอยเยอะมันก็จะเค็มนะคะ แล้วก็ใส่ แม็กกี้ลงไปหน่อย ไก่สุกนะคะยายก็จะใส่ผักลงไปเลยค่ะ เติมน้ำตาลเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆ หอมมากเลยค่ะ ชาติได้แล้ว อันนี้คือสุกแล้วนะคะเพื่อนๆยายผัดยายจะให้มันเป็นน้ำๆหน่อยๆนะคะเพื่อนๆจะได้ราดข้าว แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ชอบที่ชอบแห้งๆก็ไม่ต้องเติมน้ำซุปลงไปนะคะเพื่อนๆก็มันก็จะแห้งขลุกขลิกนะคะ แต่อันนี้ยายจะผัดให้มันเป็นน้ำหน่อยๆ อันนี้ค่ะถือว่าเสร็จนะคะ เดี๋ยวพร้อมเสิร์ฟค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆให้ดูใกล้ๆนะคะ น่ากินไหมคะ เพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายด้วยนะคะ คลิปนี้ยายไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ